อังกฤษได้รับฉายาว่าแดนอาทิตย์ไม่เคยตกดิน ซึ่งเป็นฉายาของจักรวรรดิอังกฤษในยุครุ่งเรือง เนื่องจากอังกฤษในอดีตมีอาณานิคมอยู่ทั่วทุกทวีป และทำให้มีดินแดนที่พระอาทิตย์ไม่เคยตกดินในอาณานิคมเหล่านั้น นอกจากนี้ยังมีฉายาอื่นๆ เช่น แดนสิงโต ซึ่งมาจากสัญลักษณ์สิงโตที่สื่อถึงความแข็งแกร่งและอำนาจ และเป็นประเทศแห่งการดื่มชา เนื่องจากวัฒนธรรมการดื่มชาเป็นที่แพร่หลายในอังกฤษ แดนอาทิตย์ไม่เคยตกดินเป็นฉายาที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิอังกฤษที่ครอบครองดินแดนกว้างขวางทั่วโลก แดนสิงโตเป็นฉายาที่สื่อถึงความแข็งแกร่งและอำนาจของประเทศอังกฤษ ส่วนประเทศแห่งการดื่มชานั้นเนื่องจากอังกฤษมีวัฒนธรรมการดื่มชาที่โดดเด่น และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ประเทศอังกฤษมีสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญหลายแห่งมีพระราชวังบักกิงแฮม ซึ่งเป็นพระราชวังที่ประทับของพระเจ้าชาร์ลที่ 3 ในปัจจุบัน และมีพระราชวังอื่นๆ อันเป็นประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างยาวนานในเรื่องการเมืองและการปกครอง ตลอดจนราชวงศ์ของอังกฤษ ชื่ออย่างเป็นทางการของอังกฤษในภาษาไทยคือ สหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland แต่ที่นิยมเรียกกันทั่วไปและเป็นที่รู้จัก คือคำว่าสหราชอาณาจักร ส่วนคำว่าอังกฤษหรืออิงแลนด์นั้นจริงๆแล้วคือดินแดนหนึ่งในสี่ส่วนของสหราชอาณาจักร นับได้แต่เพียงประเทศอังกฤษเท่านั้นเอง และมีเมืองสำคัญหลายเมือง เช่น เมืองแมนเชสเตอร์ เมืองลิเวอร์พูล ซึ่งแต่ละเมืองก็มีชื่อเสียงด้านกีฬา ในชนบทของอังกฤษมีชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย มีที่ราบสลับกับภูเขาเตี้ยๆ มีหิมะตก โดยเฉพาะในตอนเหนือขึ้นไปของอังกฤษ และมีม้าประจำถิ่น ซึ่งเป็นม้ากึ่งป่าของอังกฤษ อังกฤษมีเมืองสำคัญ และมีทำเนียบรัฐบาลและรัฐสภาที่โดดเด่นเป็นสง่า พระราชวังบักกิงแฮมยังเป็นที่ประทับของพระเจ้าชาร์ลที่ 3 และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก มีหอคอยที่สำคัญ มีนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน